สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางหวยลาวสามัคคีนะคะ วันที่ 26 มกราคม 2567 ค่ะพี่น้อง ก่อนเราไปคำนวณนะคะทุกคนค่ะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ทุกคนสูตรการคำนวณแนวทางนี้นะคะคือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเนาะพี่น้องเนาะแยกแต่ละรอบให้รอบนะคะทุกคน ถ้า FC ไม่ชอบนะคะทุกคนคะให้ท่านดูเลขเด่นประจำวันตามเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะทุกคน สำหรับเลขเด่นประจำวันก็ถือว่ามาเกือบทุกวันเนอะพี่น้องค่ะมาเกือบทุกมื้ออยู่นะคะทุกคนแต่ว่า บางวันก็หลุดเหมือนกันเนาะค่ะ มาดูนะคะทุกคนวันนี้วันที่ 26 มกรานะคะจากสูตรการคำนวณแนวทางใจได้อยู่ที่ 3 และ 1 โอ๊ยใจลืมไปทุกคน มาดูวันที่ 26 ก่อนพี่น้องสั้นตัวค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วไปฮอดไกลแล้ว วันที่ 26 นะคะทุกคนใจให้เด่นนะคะ 6 และ 4 หลุดพี่น้องบนมา 5 5 8 ล่าง 7 5 นะคะทุกคน 6 กับ 4 พี่น้องหลุดเบิร์ดนะคะทุกคนหลุดเมิดนะคะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเลขเด่นประจำวัน 5 มาเนาะพี่น้องค่ะ 5 มานะคะทุกคนมา 58 กับ 75 นะคะทุกคน 0 หลุดพี่น้องมือเนี่ยค่ะ มาต่อค่ะพี่น้องวันที่ 26 นะคะทุกคน ไปฮอดไกลแล้วพี่น้องว่าหัน <laughs> วันที่ 26 นะคะทุกคนเด่นอยู่ที่ 3 และ 1 นะคะพี่น้องคะ3 และ 1 นะคะเรามาดูคู่ความน่าจะเป็นกันนะคะว่า ทุกท่านจะชอบไหมนะคะพี่น้องมากก็ตามเด้อพี่น้องเด้อบ่มักกับพานนะคะสูตรนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดบาง FC บางท่านท่านก็ชอบวิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะใจก็จับคู่ไม่ค่อยแม่นนะคะทุกคน ใจก็บ่แม่นคนเล่นหวยเนาะพี่น้องเนาะใจเล่นบ่เป็นนะคะทุกคนใจก็เป็นได้แค่แนวทางนะคะ อาจจะจับ เข้าบ้างหลุดบ้างต้องขอโทษขออภัย FC ด้วยนะคะมาดูค่ะทุกคนความน่าจะเป็นนะคะ3 1 3 6 3 5 3 8 1นะคะ 1 3 1 6 15ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้นะคะ ใจชอบเนาะพี่น้อง ใจมักนะคะ ใจมัก15พี่น้องพี่น้องก็แล้วแต่มักเด้อค่ะ มักกะตามบ่มักกะผ่านคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องสถิติมีเขาไม่หลุดทุกมือเนาะค่ะเนาะ มาดูนะคะทุกคน คลิปใจจะมีทั้งภาษาอีสานและภาษากลางนะคะ ทุกคนปะปนกันไปนะคะ ใจเป็นคน ภาคอีสานนะคะ พี่น้องคะ พี่น้องอยู่ทางใดแน่กันเนาะนะคะ ทุกคนใจเป็นคนชัยภูมินะคะ มาดูนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะ ทุกคนอยู่ที่เลข6และเลข1เบิ้ลประจำวันคือ66และ11นะคะ ทุกคนค่ะประมาณนี้นะคะ ทุกคน มักกะตามเด้อค่ะบ่มักกะพานนะคะ พี่น้องค่ะค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะพอกันไม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ